สวัสดีค่ะ ที่นี่สยามเพียเลสนะคะกับ ซี อี โอ อลิซาค่ะ วันนี้นะคะมิสอลิสก็ห่างหายนะคะไปนานแล้วก็จะมาไลฟ์ให้ดูค่ะ ตอนนี้เรามีผลงานนะคะเป็นหน้ากากอาคารค่ะ แอดมินค่ะ รบกวนเช็คเสียงให้นิดนึงนะคะ หรือท่านผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะให้กับคลิปนี้นะคะ และทุกคำถามของคุณนะคะมิสลิสมีคำตอบค่ะสำหรับหลายคนที่ inbox นะคะมาปรึกษาเรื่องของการที่จะต้องการให้เรานะคะไปดูแลโปรเจกต์ผลงานของคุณนะคะไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่นะคะสามารถปรึกษากับมิสลิสมาได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่างานหน้ากากอาคารตัวนี้นะคะแบบ มันต้องอลังการงานสร้างค่ะ เพราะว่าเป็นการทำหน้ากากอาคารที่เป็นหอพักนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ test เสียงนะคะ ไม่รู้ดังหรือเปล่า โอเคนะคะอ่าตอนนี้นะคะอยู่ที่บริษัทสยามเทเลสนะคะและลิสก็จะพามาดูนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างค่ะ ของตัวหน้ากากอาคารนะคะ หอพักนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะต้องบอกว่ามิสลิสนะคะใส่ใจทุกรายละเอียดกับทีมช่างค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นผลงานในการออกแบบของมิสลิสเองค่ะ ที่ควบคุมทีมงานค่ะ เพราะว่าพอเรามีความเชี่ยวชาญนะคะในการที่จะมาขึ้นชิ้นงานค่ะ ตัวนี้นะคะขนาดหน้ากากของหอพักที่นี่นะคะอยู่ใจกลางกรุงเทพค่ะอรุณอมรินทร์กันเลยทีเดียว แล้วปกตินะคะ ถ้าลูกค้าเห็นเนี่ยก็คือว่าชิ้นงานมันจะแบบเล็กๆ และถูกแปะประกอบกัน แต่ตัวนี้นะคะมีขนาดหน้ากากนะคะที่ครอบนะคะระหว่างตัวระเบียงนะคะที่ลูกค้าเนี่ยต้องการ นะคะลูกค้าต้องการจะทำกันนกแล้วก็กันขโมยด้วยนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยขนาดใหญ่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวลิสพาดูค่ะ เห็นไหม แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ คือถ้าดูในไลฟ์อลิสจะไม่เห็นเนาะว่ามีเพื่อนๆถามไหมนะคะ เดี๋ยวต้องให้แอดมินนะคะ มาช่วยมาช่วยดูนั่นเองค่ะ ขายตะแกรงเหล็กค่ะ ใช่ค่ะ ขายตะแกรงเหล็กค่ะ คุณเตย เมื่อกี้นะคะ รีบพิมพ์สงสัยจะไม่ได้พิมพ์หัวข้อ <laughs> ไม่ได้ใช้ไลฟ์ตัวนี้นานนะคะ ฝากฝากคุณเตยพิมพ์หัวข้อให้ได้นะคะแต่แต่ก็เห็นตรงหน้ากากตรงนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวนะอลิสขยับนิดนึงได้ไหม โอเคไม่รู้มันจะบางงานไหมโอเคค่ะ ตัวนี้นะคะตัวนี้อยู่ที่บริษัท สยามเพียเลสเนี่ยของเราอยู่ ถนนบางนาตราดกมสี่นะคะถ้าเกิดว่าถึงบางนาตราดกมสี่ปุ๊บจะเลี้ยวซ้ายเข้าปากทางถนนศรีนครินทร์เข้ามาแค่ประมาณสองร้อยเมตรค่ะบริษัทเราจะอยู่ติดถนนเลยนะคะก็เดินทางสะดวกสามารถจอดรถหน้าร้านหรือว่าจะมีลานจอดรถด้านข้างก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อยิ้มวากิวอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครมานะคะไปอุดหนุนนะคะเพื่อนบ้านของอลิสได้นะคะระหว่างมาติดต่อ ตัวนี้นะคะนี่ต้องขอมาอวดค่ะเพราะตัวนี้นะคะเราบอกเลยว่าเราใส่ใจแน่นอนนะคะตัวนี้จะเป็นในฝั่งของเดี๋ยวมาดูตรงตัวแฟลตงานนะคะที่เป็นงานโครงสร้างของเราก่อน เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวมือสั่นนะคะไม้ไม้แบบว่าช่วงนี้แอบแอบไม่แข็งแรงนะคะเห็นไหมคะตัวนี้แหละโครงสร้างนะคะต้องบอกว่าในการที่เราเนี่ยนะคะจะทำงานนะคะให้กับลูกค้าความใส่ใจที่สุดเลยก็คือว่าการเลือกใช้เหล็กโครงสร้างนะคะแล้วก็การคำนวณนะคะตัวนี้เนี่ยเราจะต้องเลือกใช้ตัวเหล็กที่ได้มาตรฐานค่ะมาตรฐานในการรับรองด้วยนะคะแล้วก็เลือกใช้ที่เป็นตัวชุบกาวไนท์นั่นเองค่ะเพราะตัวงานเนี่ยพอเราเลือกทำนะคะตัวนี้ต้องบอกอยู่ว่าเราอยู่ในเรื่องของการทำหน้ากากอาคารค่ะเมื่อเวลาเราทำหน้ากากอาคารปุ๊บเนี่ยมันอยู่ในที่สูงใช่ไหมคะข้อสำคัญที่คุณพึงต้องรู้นะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยนะคะบอกเจ้าของร้านสวยเสียงชัดใช่ไหมคะ ข้อสำคัญที่คุณควรรู้นะคะบางทีเนี่ยเราอยากจะให้มองถึงเรื่องของข้อดีนะคะและผลประโยชน์ที่มากที่สุดที่ลูกค้าจะต้องได้ค่ะเมื่อเลือกใช้นะคะผลิตภัณฑ์จากบริษัทสยามพิเลตรวมถึงทีมวิศวกรสถาปนิกนะคะและทีมช่างผู้ชำนาญการของเรานะคะทีมช่างของเรานะคะอยู่กับเรามาเป็นสิบปีแน่นอนในส่วนนี้ที่เราต้องใส่ใจนะคะก็คือว่าต้องครอบคลุมงบและผลงานเนี่ยมันจะต้องรองรับงานของลูกค้าเราจะต้องใช้นะคะเนื่องจากในงานหน้ากากคานข้อหนึ่งเลยสิ่งสำคัญนะคะก็คือเมื่อเราติดตั้งไปแล้วเนาะเราจะต้องคำนึงถึงตัวของโครงสร้างอาคารแล้วก็รู้เรื่องของการรับน้ำหนักสอดคล้องกับถ้าเป็นงานรีโนเวทเนี่ยเราจะต้องมีการประเมินนะคะประเมินตัวอาคารโครงสร้างก่อนนะคะว่ามันควรจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ใดนะคะข้อสองในส่วนของงบประมาณที่ลูกค้านะคะตั้งมาเราก็จะเลือกวัสดุที่มันเหมาะสมนะคะเพราะว่าความต้องการของลูกค้าในแต่ละคนบางทีเนี่ยมันไม่ครอบคลุมนะคะกับงบประมาณซึ่งมันอาจจะมีตัวที่ตัวใกล้เคียงนะคะแต่ว่าสามารถใช้งานได้อีกเช่นกันนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ ก็คือว่าความต้องการและงบประมาณจะต้องสอดคล้องกัน ในรายละเอียดเนี่ยเวลาที่เราจะทำผลงานให้กับลูกค้านะคะ หลังจากที่เรานะคะสอบถามความต้องการนะคะของลูกค้าแล้วก็คือ ที โอ อาร์ ต่างๆนั่นเองนะคะ เราก็จะเอามาทำนะคะ ในรายละเอียดหลังจากนั้นก็คือเป็น บี โอ คิว ต่างๆ แล้วที่เราก็จะมาแฟดงานให้ลูกค้าระยะเวลาการทำงานถอดวัสดุต่างๆค่ะ ที่สำคัญยึดอันดับต้นๆและอันดับที่สำคัญที่สุดก็คือผลประโยชน์นะคะที่ลูกค้าจะต้องได้ นั่นก็คือเรื่องของรูปลักษณ์ detail โครงสร้างนะคะในการที่รีโนเวททุกอย่างรวมไปถึงการ warranty ตัวสินค้าเนี่ยเรากล้ารับประกันเพราะว่าในส่วนของรายละเอียดวัสดุเนี่ยเราควบคุมนะคะ อย่างที่หลายคนอาจจะเพิ่งเข้ามานะคะ ก็คือเราควบคุมตั้งแต่การเลือกวัสดุสองก็คือในตัวของแผ่นนะคะ ชิ้นงานต่างๆ ที่สยามเราผลิตเองนะคะ ตัวแผ่นตะแกรงทุกตัว เพราะนั้นเราจึงกล้าการันตีค่ะ เพราะมันเป็นชิ้นงานที่ออกจากเรามานั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมิสลิสให้ดูนะคะ ฝั่งโครงสร้างงานตะแกรงนะคะ ใหญ่มากนะคะ ใครเห็นนะคะ ยังมาดูไม่รู้ใช่ไหมว่ามันใหญ่ ตัวนี้นี่คะ หกเมตรนะคะ เดี๋ยวขอยื่นไม้นะคะ ยื่นไม้อีกนิดนึง เอามันได้แค่นี้ นะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ นี่นะคะ ใหญ่ถึงหกเมตรนะคะ ที่สยามนะคะทำใหญ่หกเมตรให้เลยคุณ ให้เลยทั้งตัวนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันใหญ่มากนะ ตัวนี้จะถูกครอบเข้าไปที่ตัวหน้ากากอาคารค่ะ แล้วถามว่าทำไมเราถึงต้องทำใหญ่หกเมตรใช่ไหม เพราะตัวนี้ตัวโครงสร้างเรานะคะ ก็คือเป็นโครงสร้างตัวชุบกาวไนท์ก่อนเนาะ แล้วก็มาดูค่ะ ตัวชิ้นงาน ตัวตะแกรงตัวนี้เนี่ยลูกค้าต้องการทั้งกันนก กันขโมยนั่นเองค่ะ และเมื่อเลือกทำแล้วนะคะ มันจะต้องอยู่คุ้มค่าเป็นประโยชน์ให้ลูกค้ามากที่สุดเพราะ นี่ค่ะ งานชุบกาวไนท์เงินเงินวาวาวตัวนี้ เมื่อเราเลือกชุบกาวไนท์และอยู่ในงานพื้นที่กรุงเทพนะคะ ลูกค้าอยู่อรุณอมรินทร์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะอยู่กับลูกค้าไปตลอดชีพค่ะทำไมถึงบอกว่าไปตลอดชีพคะ เพราะว่างานชุบกาวไนท์นะคะ เมื่อชุบแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเสมือน มันจะเหมือนนะคะ ประหนึ่งว่าเป็นเนื้อเดียวกับเหล็กค่ะ นี่นะคะ มันจะไม่เป็นสนิมเลยนะคะ แต่งานตัวนี้นะคะ เมื่อไปแฟดติดตั้งก็จะต้องมีการเก็บตรงตัวโครงสร้างบ้างเล็กน้อยในฝั่งของที่มีการออฟการเชื่อมนะคะ เพื่อให้มันชิ้นงานนะคะ สอดคล้องกันที่สำคัญนะคะ งานตัวนี้เนี่ยเราทำในฝั่งของโครงสร้างภายในซึ่ง ที่มีการชุบกัลวาไนซ์นี่เป็นความต้องการของคุณลูกค้าก่อนใช่ไหมคะ แล้วเสร็จตัวนี้นะคะ ที่ถามว่าทำไมนะคะ เราถึงทำตัวโครงสร้างเนี่ยใหญ่ถึง หก เมตรด้วยนะคะ หลังจากตัวโครงสร้างชุบกัลวาไนซ์ทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กโครงกัลวาไนซ์นะคะที่เห็นนะคะ มีเหล็กกล่องนะคะ เห็นไหมคะหนึ่งคูณสองนิ้วที่เลือกใช้และมีความหนาที่ได้มาตรฐานนะคะ ต่อมาตะแกรงฉีกตัวนี้นะคะเราเนี่ยคะตอนที่ลูกค้านะคะให้เราไปวัดหน้างานต่างๆ ตัวนี้เราจะนำตัวตะแกรง ไปให้ลูกค้าเลือกถึงหน้างานเลย เลือกไปให้หลายๆรุ่นแต่เราจะสอบถามความต้องการของลูกค้าก่อนนะคะ ว่ามีความต้องการประมาณไหนนะคะ เห็นไหมคะไลฟ์มันแบบมันไม่เลื่อนเนาะใครคอมเมนต์มาอีกนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณขนมปังปอนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่อยากสอบถามความต้องการเพิ่มเติมก็ถามมิสลิสมาได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกค่ะ หลังจากเราแฟดชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวนู้นเนาะกลับไปดูตรงนู้นอีกทีหนึ่งว่า หลังจากเราแฟดชิ้นงานตัวนี้ ลูกค้ามีความต้องการรายละเอียดเพิ่มนะคะ ไม่ได้จบแค่เรื่องของการชุบกัลวาไนซ์นะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าฉันปังฉันเฮงนะคะ ก็คือต้องทำสีเหลือง ตัวนี้คุณดูนะคะว่าตะแกรงสวยเรียบเป๊ะขนาดไหนนะคะ เรายึดโครงสร้างนะคะ คุณดูนะคะรายละเอียดเก็บเห็นไหมคุณไม่เห็นงานแฟดงานอะไรเลยนะตัวนี้นะคะมีการเก็บชิ้นงานเห็นไหมคะ มีทำใส่ flashing เนาะแต่ไม่ต้องกังวลนะ ตัวนี้เป็นตัวชุบกัลวาไนซ์และอย่างที่บอกค่ะ หลังหลักๆหลังจากเรานะคะทำโครงสร้างตัวนี้นะคะก็คือแล้วก็ยึดตะแกรงโอ้สวยนะคะ แต่ต้องบอกนะคะว่าตัวตะแกรงเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้อบสีฝุ่นเพิ่มเนาะตัวนี้สีมันจะค่อยๆ drop ลงไปนะจ๊ะสีมันจะไม่ได้แบบเงินเงินวาวๆเดี๋ยวเทียบเดี๋ยวลิสเทียบให้ดูใกล้ๆยืนสวยๆให้ดูนะคะว่าเห็นไหมคะกรอบมันสวยมากนะคะเรามีการเก็บ flashing ชิ้นงานให้มันสวยงามนะคะเห็นไหมคะ ต้นกล้วยเท่าไหร่ครับนะคะเอาไปฟรีเลยก็ได้มาขุดเลยนะคะ <laughs> นะคะตัวนี้นะคะเห็นไหมคะตะแกรงตัวนี้นะคะคือรุ่น เอ็กซ์ เอส ห้าสิบสองนะคะดูนะคะการชุบกัลวาไนซ์นะคะตัวนี้เนี่ยเราควบคุมนะคะบางรุ่นมันจะมีครีบเนาะ แต่ตัวนี้นะคะลูกค้าดูนะคะ เห็นไหมคะ สวยเป๊ะอะสวยเวอร์นะคะตัวนี้นะคะเห็นไหมคะแล้วตัวงานที่ลิสบอกแล้วว่า ชูชู ใหญ่โตมโหระทึกขนาดนี้ หกเมตรนะจ๊ะหกเมตรนะจ๊ะเราจะต้องส่งอบค่ะสีเหลืองเพราะลูกค้าบอกว่าฉันถูกกับสีเหลืองค่ะทำแล้วก็สวยแล้วก็ปังค่ะนี่คือความต้องการของลูกค้าและเราตอบโจทย์ค่ะแถมเราควบคุมนะคะผลิตทั้งตัวไปเลยนะคะผลิตทั้งตัวไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โห ไม่สวยไม่ปังทำไงไหวคะ และทุกการลงทุนของลูกค้านะคะ เมื่อลงทุนหนึ่งครั้งและเจอสยามเทเลสนะ รับรองว่าคุณลงทุนคุ้มค่าค่ะ และเรื่องของการที่เรื่องของการ warranty นะคะ ส่วนหนึ่งที่ลูกค้าต้องสบายใจนะคะ เพราะเมื่อเลือกทำแล้วใช่ไหมคะ เราดูควบคุมทั้งโครงสร้าง ปัญหาหลายคนที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ควบคุมตั้งแต่โครงสร้างเหล็กนะคะ อยู่ไม่นานการทำสีการทำสีตะแกรงต่างๆเนี่ย มันจะเกิดสนิมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไว้จะพาไปเที่ยวหน้างานนะคะ จะเห็นว่างานตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานรีโนเวท งานเดิมเนี่ยมันจะเป็นพวกงานลูกกรงเหล็กดัดธรรมดาทั่วไปที่ใช้มากันแบบว่าก็จะเป็นร้อยปีแล้วใช่ไหมคะ ตัวนั้นเนี่ยพอมันมีอายุการใช้งานเนาะมันก็จะเสื่อมสภาพ มีเรื่องของอะไรคะ สนิมเกิดขึ้นต่อมานะคะ มันก็จะมีเรื่องของอะไรคะ ของการ safety เรื่องของอันตราย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนนะคะ มันผุมันก่อนนะคะ แล้วเนื่องจากมันอยู่เป็นหน้ากากด้านบนเนาะ มันอาจจะหล่นลงมาทับใครก็ได้ เพราะตรงนี้เนี่ยของอพาร์ตเมนต์ลูกค้าอยู่ติดถนนค่ะ ซึ่งสุ่มเสี่ยงต่ออะไรคะ ต่อทำหน้ากากอาคาร ด้วยสิ่งนี้ที่เขอ <laughs> นะคะ เพราะนั้นแล้วมันสุ่มเสี่ยงค่ะ ในเรื่องของการ safety เนี่ยที่มีผลต่อเจ้าของอาคารเนาะ ตรงนี้ก็จะต้องมีการควบคุมนั่นเองค่ะ และในส่วนของผลงานของเราเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ทุกงานนะคะ ก่อนที่จะทำงานเราจะส่งทั้งแบบแปลนนะคะ ทั้ง แคด ทรี ดี สาม ดี นะคะ ทรี ดี ก็คือ สาม ดี สาม ดี ก็คือเป็นวิดีโอหมุนให้เห็นรอบตัวเลยนะคะ ลูกค้าเสมือนว่าเป็นงานประหนึ่งงานจริงนะคะ ส่วน สอง ดี ก็คือจะเป็นแฟลชเฉพาะโครงตัวเนี้ยที่ให้ลูกค้าเห็นนะคะ ชัดเจนนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็สวยปัง สวยเวอร์นะคะ เข้าไปอุ้ยเดินไม่ได้เดี๋ยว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  นะคะ เดี๋ยวพาไปดูตอนช่างกำลังทำงานดีกว่านะ จะได้เห็นภาพเนาะ <coughs> นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ เห็นยังคะ อันนี้นะคะ อยู่ในระหว่างของการแฟดชิ้นงานนะคะ ที่จะไปนำประกอบเนาะ เดี๋ยวอลิสสลับกล้องนิดนึงว่าไม่ได้ใช้นานสลับไงอะ ตึ๊ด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 อ่า เจอแล้ว อ่าไม่สลับอ่ะ มันไม่สลับให้เราอ่ะทำไงอ่ะ <laughs> เอาใหม่ ไม่สลับหันอย่างนี้นะ นะคะ
เนี่ยผมก็บอกแล้วเนี่ย
นี่นะคะ
เนี่ยมันกันได้
เดี๋ยวแอบสัมภาษณ์นะคะ
เราเปิดเล่นไปแล้ว
ไมค์ยังดังอยู่ใช่ไหม เขาแอบเขินเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยค่ะ หนักใจไหม
หนักหนักครับ
หนักค่ะ หนักตะแกรงหรือหนักใจ
ครับ หนักตะแกรงครับ
หนักตะแกรง นี่นะคะ
มันเชื่อมยากหน่อยนึงครับ
มันเชื่อมยากใช่ไหม
ชุบชุบหนามากเลยครับ
ชุบหนามากอ๋อใช่เพราะว่างานตะแกรงเวลาเราชุบมาเนี่ยมันจะมีผลนะคะในเรื่องของการเชื่อมเนาะแต่ช่างเถอะทำได้
ครับ ครับ ได้ครับ
แต่แอบเหงื่อแตกนะคะ
ประสบการณ์ห้าห้าสิบปีแต่อายุยังไม่ถึงครับ
<laughs> ประสบงานห้าสิบปีนะคะแต่อายุยังไม่ถึงนะคะเดี๋ยวเรามาแอบส่องตอนที่แบบ ที่ช่างเถอนะคะเขาแฟดนะคะตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเราเชื่อมแบบพิเศษด้วยเนาะเราไม่ได้เชื่อมแบบลวดเชื่อมธรรมดานะเพราะว่าถ้าเชื่อมแบบลวดเชื่อมธรรมดาเนี่ยพวกตัวรอยต่ออะไรพวกนี้อะค่ะมันจะไม่สวยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำงานแล้วปุ๊บเนี่ยในเมื่อแบบเจอ ซี อี โอ เนี่ยนะคะงานทุกอันมันเลยต้องแบบสวยเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เป็นผู้หญิงนะคะถึงขนาดงานเหล็กแล้วเราก็ต้องการความสวยเป๊ะให้ลูกค้ารู้สึกแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยค่ะไม่ต้องห่วงนะที่นี่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสลับกล้องไม่ได้นะคะไม่รู้เป็นไรนี่นะคะเห็นไหมคะตัวตะแกรงตัวนี้นะคะเดี๋ยวกางเกงเราจะทะลุป่ะ
ไม่ไม่ครับยังยังไม่ได้เชื่อม
ไม่นะคะ ยังไม่ได้เชื่อม ที่เห็นแบบเนี่ยที่เห็นหน้าจอที่หล่อๆอยู่ก็คนนี้แหละค่ะนะคะเห็นไหมคะ นี่นี่นี่เห็นตัวเองป่ะเป็นปกโปสเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะแอบมาถ่ายนะคะ
ปีนี้นะครับไปเกาหลีแล้วครับปีนี้
ใคร อยากไปเที่ยวเหรอ ได้เดี๋ยวได้งานหน้ากากเพิ่มเดี๋ยวไปเที่ยวกัน
ไม่ถ้าหน้าร้อนไปรับเหมาที่นู่นครับ
อ่ะจริงเหรอ พูดจริงปะเนี่ย
ครับ
ไปกับใครอ่ะ
โอ้รัวรัวเล่นครับรัวเล่น
พี่การให้ไปเหรอถามก่อน
ไม่ใช่
<laughs> แอบแซวนะคะนี่นี่นี่ส่องนะคะดูนะคะว่าตะแกรงนะคะขนาดชุบมาแล้วยังสวยเป๊ะ เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์นะคะดูดีนะคะนี่เราแอบส่องเขานะคะ เราดูนะคะปกติเราตรงนี้มันเป็นความลับทางราชการนะคะเราจะไม่ให้ดูนะคะแต่เนื่องแบบช่วงนี้วันเสาร์นะคะวันหยุดราชการปิดเราเลยพามาดูได้เอาไม่เกี่ยว <laughs> เนี่ยนะคะ นี่แอบส่องแอบส่อง แอบส่องนะคะเรามาดูนี่นะคะ เรามากดดันเขานะคะตอนเขาทำงานนะคะ เขาบอกทุกวันนี้นะคะแค่เจอหัวหน้าผู้คุมงานของเราเนี่ยนะคะช่างใหญ่ของเราก็กดดันจะแย่แล้ว ยังเอาผู้ชมมากดดันต่ออีกนะคะ นี่นะคะเราแอบส่องแล้วนะ อย่าไปบอกเขานะว่าเราถ่ายอยู่นะคะ ไม่มีใครรู้เลยนะคะช่างไม่เห็นนะว่าเราถ่ายอยู่ นี่นะคะที่บอกนะคะเชื่อมยากเพราะว่างานที่ชุบกาวไนท์มานะคะมันจะมีค่านะคะตัวตัวตะแกรงเนี่ยมันหนา สองจุดสาม มิลบางทีลูกค้าก็ชอบถามว่าชุบกาวไนท์แล้วหนาขึ้นกี่ไมครอนนะคะต้องบอกว่าไมครอนแต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะคะการชุบกาวไนท์ของ ไมครอนแต่ละรุ่นไม่เท่ากันอยู่ที่ระดับความหนาของตะแกรงนะส่วนนี้นะคะเป็นความลับทางราชการนั่นเองค่ะแต่ถ้าอยากรู้ก็ inbox มานะคะก็บอกได้นะคะบอกได้ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะฝนยังตกอยู่นะคะเขาเข้าใจคุณชัชชาตินะคะ นี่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 ถ้าดูทางนี้จะเห็นว่าตะแกรงมันใหญ่มาก เห็นไหมคะ ตัวนี้นี่ทั้งตัวนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ทั้งตัวเลยนะ เกือบหกเมตรนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่ ใหญ่โต มโหระทึกนะคะ วันนี้เรามีหนุ่มหล่อคนใหม่มาเป็นผู้ช่วยด้วยนะคะ ถูกช่างการล่อลวงมาหรือเปล่าคะเนี่ย <coughs> เนี่ยนะคะลิก็ให้มาดูฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวงานตะแกรงนะ เดี๋ยวอลิสพาไปดูเลยว่าการ flashing ของตะแกรงเรานี่นะคะ สวยเบเวอร์จริงหรือเปล่านะคะ ไม่เห็นถ้าไม่เห็นรอยนะคะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบส่องตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ งานตะแกรงนะคะ ตัวนี้เชื่อมแล้วนะ ตัวนี้เชื่อมแล้วนะ แต่ลูกค้าแทบไม่เห็นเนาะ เพราะว่ามันเป็นการเชื่อมแบบพิเศษนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ลวดเชื่อมทั่วไปเชื่อมนั่นเองค่ะ แต่มันเชื่อมแบบไหนนะคะ ไม่บอกค่ะ ดูนะคะ แต่ถ้าเป็นช่างจะรู้นะคะ ว่าเราใช้อะไรเชื่อมอยู่นะคะ อะไรนะจ๊ะ ไล่ออกครับ ถือกล้องไม่นิ่ง <laughs> เดี๋ยวเถอะ หักหักเงินเดือนก็ไม่ได้ เงินเดือนก็ไม่มีอ่ะ เห็นนี่มือสั่นนะถือนานแล้วอ่ะ แอดมงแอดมินนะคะ วันเสาร์นะคะ หนีเที่ยวกันหมดนะคะ ปล่อย ซี อี โอ มาถือกล้องอยู่คนเดียวอ่ะ อะไรอย่างนี้ อ่า ตัวนี้นะคะลิสพามาดูฝั่งนี้อีกทีนึง ตัวนี้จะเป็นการแฟลตประกอบด้านหลังเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมีการเก็บงานนะคะ แล้วก็อบสีเหลืองอลังการงานสร้างนะคะ คุณอลิสนะคะ ก็ถูกโฉลกกับสีเหลืองเช่นกันนี่ที่ยืนตะแกรงตรงตะแกรงให้ดูนะคะ ยืนแล้วแบบว่ารู้สึกสวยอ่ะ <laughs> รู้สึกสวยขึ้นมาเลยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นตะงานตะแกรงฉีกของเรานั่นเองค่ะ สวยไหมคะ ตะแกรงนะ แต่ถ้าใครจะชมมิสอลิสก็ไม่ว่านะคะ อ่า เวลาชื่นชมผลงานภายในบริษัทนะคะ เราจะอลิสจะรู้สึกแบบ มันสามารถพูดได้เต็มปากค่ะ เห็นผลงานเราแล้วมันอิ่มเอมจริงๆค่ะ เพราะทุกการทำนะคะของที่สยามเราทีมเราใส่ใจนะคะ ก่อนที่จะไปติดตั้งหน้างานนะคะ เพราะมันคือผลงานค่ะ ที่มันจะอยู่คู่กับลูกค้านะคะ แล้วหลังจากนั้นมันคือการวารันตีเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำอะไรที่มันแบบว่า งานที่มันไม่ได้ผลงานเนาะหนึ่งมันเป็นเรื่องของชื่อเสียงนะคะ ของเราอันนั้นมันใช่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราเนี่ยนะคะอยากทำงานที่ดีมีคุณภาพ ให้ใจกับคุณลูกค้ามากที่สุดจริงๆค่ะ เพราะอลิสจะไม่ได้แค่ลูกค้านะคะ แต่อลิสนะคะที่ผ่านมาทุกงานนะ อลิสได้เพื่อน ได้พี่ ได้น้อง ได้คุณป้า คุณน้า คุณอา คุณย่า คุณยายนะคะ ได้มาหมดเลยนะคะ มากกว่างานแล้วคือ ได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ บางคนเราก็กลับไปอุดหนุนเนาะเพราะบางอย่างเนี่ยบริษัทเราไม่ได้ทำงานทุกตัวอยู่แล้วนะคะ เราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมานะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ยึดติดแค่การค้าขายนะคะ ที่เหลือมันก็คือทุกคนมีผลกำไรแน่นอนเพื่อที่เราจะต้องมาดูแลลูกน้องดูสิ นี่ฝั่งหน้าร้านนะคะ ลูกน้องอีกเยอะแยะเป็นสิบที่นั่งอยู่ข้างในที่เป็นสถาปนิกวิศวกรอลิสอีกนะคะ ยังไม่รวมถึงฝั่งโรงงานอีกอะมีตั้งไม่รู้กี่สิบชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอลิสก็เอาผลงานที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็เอาใจค่ะไปแลกให้คุณลูกค้าค่ะ แต่ก่อนที่ลูกค้าจะเห็นใจเรา คุณลูกค้าก็จะเห็นผลงานที่อลิสนะคะเอามาให้ดูเลยค่ะว่าในทีมของเรา มั่นใจเลยว่าคุณจะได้ทั้งสถาปนิก วิศวกร ผลงานที่คุณเลือกหลากหลายชิ้นงานที่คุณเลือกเอาให้หนำใจไปเลยอยากได้อะไรนะคะแต่เวลาเราไปดูหน้างานเราไม่สามารถขนไปได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าที่ดูอยู่เนี่ยอยากรู้จริงๆมาดู ตอนนี้นะคะ งานตัวนี้ยังอยู่ที่หน้าร้านอีกหลายวันแน่นอนค่ะ สามารถมาดูได้ระหว่างนี้ที่ลูกค้า inbox มาเป็นร้อยๆนะคะ ที่อยากจะให้เราทำงานให้ คุณสามารถมาดูผลงานชิ้นงานตัวอย่างได้ หรือเข้ามาเยี่ยมชมชิ้นงานตัวอย่างที่คุณอยากจะเลือกลวดลายนะคะ ไปตกแต่งนะคะ ก็มาเจอกันได้ที่สยามเพียเลสนะคะ add ไลน์มาฝากคุณลูกค้าที่ดูอยู่พิมพ์ไลน์ add ให้นิดนึงได้ไหมคะ ส่งลิงก์มาให้ด้วยก็จะดีมากนะคะ ยังไม่สะดวกพิมพ์นะคะไลน์อันนี้นะคะไลน์ add สยาม เก้าเก้า นะคะ พิมพ์เข้ามาปรึกษานะคะ สอบถามเราได้เพิ่มเติมที่สยามเพียเลสค่ะ นี่อยู่ที่นี่แน่นอนนะคะ เพื่อดูแลทุกคนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องวางกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปตรวจงานนะคะ โครงสร้างหน้ากากอาคารอีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าเดี๋ยวถ้าสะดวกมีเวลาอาจจะไลฟ์นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ชื่นชมผลงานที่โครงการใหม่แล้วก็หน้ากากอาคารปังๆอีกหลายอาคารเลยค่ะ ในเดือนนี้และเดือนหน้านะคะ ที่จะเกิดขึ้นอีกเยอะมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยอลิสอัปเดตมีทีมงานทีมช่างเพิ่มนะคะ อาจจะเหมือนว่าทีมใหม่ๆแต่ทุกอันนะคะ คัดเลือกทีมงานที่มีประสบการณ์นะคะ มีทั้งคุณวุฒินะคะและส่วนใหญ่ช่างนะคะ ก็ทุกคนนะคะ ต้องมีความปังแน่นอนถ้ามาอยู่กับอลิสค่ะ เพราะไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะรู้สึกเสียใจในการที่ได้ทำงานโครงการโปรเจกต์ค่ะ และในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวอลิสจะพาไปดูรีวิวเนี่ย ก็คืองานที่เราเพิ่งไปติดตั้งมานะคะ เป็นอาคารแต่งรถนะคะ แต่งรถหรูสวยย่านบางนานะคะ ที่เพิ่งให้เราเนี่ยให้ทีมเราเนี่ยไปติดตั้งนะคะ ในส่วนของผนังตกแต่งข้างในที่เป็นงานตะแกรงฉีก สวยปังไม่แพ้กันตัวนั้นนะคะ จะเป็นสีสไตล์ loft เป็นงานสไตล์ loft สวยเวอร์อะเวอร์จริงๆอะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กับทีมสยามพิเลสของเราและมิสลิสนะคะ ซี อี โอลิซ่ายินดีดูแลทุกคนเนี่ยผู้หญิงขายเหล็กพร้อมด้วยทีมช่างทีมงานคุณภาพสถาปนิกวิศวกร สยามพิเลสสวัสดีค่ะ <coughs>